โฉมหน้าบุตรทั้งสองคนของป๋าเทพ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นตลกขั้นเทพจริงๆแล้วค่ะสำหรับเขาคนนี้เทพโพงาม กับอีกหนึ่งคนที่เป็นทั้งผู้แสดงละคร ภาพยนตร์ผู้กำกับเขียนบทมาอย่างมากมาย แถมเคยผ่านในช่วงวิกฤตชีวิตมาแล้วอย่างมากมายจริงๆล่ะค่ะ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นนักพากย์การ์ตูนในหนังกลางแปลง เพราะว่าขาดนักพากย์พอดีทำมาอยู่เจ็ดปีนะคะ หนังกลางแปลงเองเนี่ยก็ถูกยุบจึงหันเหไปเป็นกรรมกรในโรงทาน และได้ไปสมัครงานกับวงดนตรีเพลินพรมแดน หลังจากนั้นเองเนี่ยก็เริ่มหันมาเจอกับทางด้านของเด่นดอกประดู่ค่ะ ให้มีโอกาสมาเล่นเป็นตลกแถวหน้าของเวที หลังจากที่เด่นออกจากวงดนตรีเพลินพรมแดน เด่นเองก็ได้มาเข้าร่วมกับคณะเด่นเดอเทพ ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้น สอง ปีเองก็แยกมาตั้งคณะเป็นเทพเพชรธงจิ๋ม ต่อมาเองก็ได้น้อยโพงาม แฉ่งช่อมะดัน หม่ำจกมกมารวมกลุ่มกับคณะเทพโพงาม จนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เลิกเล่นคาเฟ่ รับงานทีวี ละครภาพยนตร์อย่างเดียวค่ะ ชีวิตครอบครัวนั้นอยู่กันกับคุณจุ๋มพัสลาวัน ทรงพีรพัฒน์มีลูกด้วยกันสองคนก็คือ ทอฟฟี่ นิชาภาโพงาม เป็นอดีตนักร้องลักมิวสิก และไทยธนพลโพงาม แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งคู่ประกาศแยกทางกัน หลังจากอยู่กินกันมาถึง สามสิบห้า ปี และมีน้องสาวอีกคนที่เป็นตลกแสดงด้วยเช่นกันนั่นก็คือน้อยโพงาม ในด้านของธุรกิจอย่างเทพโพงามเองเนี่ยเคยลงทุนมาแล้วไม่ว่าจะทำร้านชำอู่ซ่อมรถ ร้านเสริมสวย บ้านจัดสรร แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จและขาดทุนอย่างมาก และยังเคยลงทุนผลิตน้ำแบบข้าวกล้อง ยี่ห้อโพงามอีกด้วย แต่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เนื่องจากว่าไม่ผ่านการรับรอง จากคณะงานคณะกรรมการอาหารและยา สุดท้ายถูกฟ้องล้มละลาย โดยเป็นบุคคลล้มละลาย ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองปัจจุบันนี้นะคะมาเปิดธุรกิจเป็นขนมเปี๊ยะขั้นเทพ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการชุมทาง ดาวทองทางช่องเจ็ดนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ